มืดตึ๊ดตื้อ สบายดีจ้ะพี่น้องผู้พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนเด้อจ้ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องตามสไตล์น้องโบนะคะ วันนี้ก็พาเข้าป่าอีกแล้วนะคะ เข้าป่าเลาะหาเห็ดค่ะ แต่ไม่รู้จะได้เห็ดอะไรเนาะไปดูกันนะคะพี่น้อง ไปไปพาไปดูกันค่ะ ว่าจะได้เห็ดอะไรหรือเปล่า ก็ยังบ่ฮู้ ว่าเห็ดปวกออกเห็ดปวกออก มามาเบิ่งในสวนเขา เราเคยเอานะพี่น้องเนาะ มาเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพื่อมี สักดอกจักใดเมื่อใส่กับแกงหน่อไม้ว่าสิแกงหน่อไม้เด้อค่ะ สิแกงหน่อไม้กินแซ่บๆค่ะมื้อนี้ เลยมาเบิ่งไอ้เห็ดก่อนว่าเพื่อมันได้เห็ดเมื่อใส่ พอได้หอมหอมเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดอีหยังพี่น้องนี่ขาวจูนพูนอยู่นี่ หึ เห็ดอีหยังขาวจูนพูนนี่นี่พี่น้อง หลายขนาดอันเห็ดกินบ่ได้นี่เนาะ ออกขนาด ไอ้เห็ดกินได้นี่นะมันคือบ่ออกให้นี่ เฮ็ดหยังก็ได้นะเนาะ มาล่ะ พอสิได้มาใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องตามกันมาเบิ่งเด้อ มันสิได้อยู่บ่ มันหยังสิมีอยู่บ่ ปีที่แล้วนี่เขาบ่ได้ตัดอันนี้ เห็ดออกหลายหลาย ปีนี้เขาตัดไม้นี่เห็ดบ่ค่อยมี ออกจากป่านี่ก็จะไปเอายานางเด้อพี่น้องเด้อออกจากป่านี่ก็ เอายานางมาแกงหน่อไม้เฮา โอ้ยยุงกัด เลาะเบิ่งทั่วก่อน ยุงก็มากัดแต่แขน มาฮอดทงให้ทงหน้าเลยได้พี่น้องเอ้ย มาฮอดทงให้ทงหน้ากับเจ้าล่ะ เห็นบ่ให้หน้าเขา เขาก็งามงาม เขาก็งามงาม ดำบ่ งามบ่จ้ะ งามบ่เขาน่ะเขียวกระจีเลยค่ะพี่น้อง เขาเขียวกระจีเลยจ้า มาฮอดหน้ากับเจ้าละค่ะ มาฮอดทุ่งนาแล้วเนาะค่ะพี่น้องอืมเจอแล้วพี่น้องเห็ดปวกดอกหนึ่งพี่คะ อันเดีพี่น้องโอ้ยย่างมาจะตั้งแต่กลุ่มตั้งแต่ไก่เห็นดอกเดียวว้าย มาโต ย่างมาบักไก่เลยพี่น้องเอ้ย เจอเห็ดปวกดอกหนึ่ง โอ้ยได้ใส่เก่ง หน่อไม้ค่อยอะไรเนาะป่านนี้เนาะ <laughs> ดอกเดียวขอรอแค่แลได้ค่ะพี่น้อง พิสูจน์กินกัน มื้อนี้บ่ได้กินอย่างเลยมื้อนี้ โอ้นี่ดอกหนึ่งค่ะโอ้ย นี่จูมหนึ่งค่ะพี่น้องโอ้ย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  นี่ค่ะจูมหนึ่งค่ะอะไรอะไร นี่ค่ะ จูมหนึ่งค่ะพี่น้อง ว้าย หาหมู่เพิ่นอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หมู่เพิ่นไปอยู่ไสน้อ หาเบิ่งก่อนพี่น้อง พอสิมีหมู่มีพวกอยู่บ่ ออกสองเสี่ยวนี่บ่จ้ะเฮ็ดนะจ้ะ เสี่ยวอีกเสี่ยวหนึ่งไปใส่ละบัดนี้หมู่หนึ่ง โอ้ยเจอสองดอกเด้อพี่น้องเด้อ เจอเห็ดปวกตาบสองดอก ไปหาไม้ค่ะพี่น้อง หาเบิ่งหมู่มัน สิออกไก่กันอยู่บ่น่ะ อืมป่าแล้วบ่อยากเห็นนะคะ คันบ่บานก็บ่เห็นนะพี่น้อง อืมโซะเบิ่งหมู่มันก็ โซะเบิ่งหมู่เห็ดปวกจ้า หมู่เฮาบ่มีละมื้อนี้เฮามาคนเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เดินเดี่ยวอีกแล้วค่ะวันนี้ เดินเดี่ยวมาหาเห็ดค่ะ อือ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 ยุง อือก็จังแม่นเพิ่นมักกัด เขางามงามพี่น้อง งามบ่ค่ะเขาจ้ะ งามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม อุ้ยอุ๊ย ตกหนองซะเลยเนาะ ตกหนองตกหนองซะแล้ว หญ้าคา หญ้าคาหนักหญ้าแพรก ดอกอันนี้คือบ้านเราเลยเด้นี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยกินฮอดบ้านเด้เห็นดอกอันนี้ เห็นดอกอันนี้แล้วคิดฮอดบ้านเด้พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วจ้ะ ไปหาเห็ดกันต่อค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะพี่น้องมันเน่าเบิดละค่ะเบิ่งแน่นี่ดอกเห็ดนี่ <coughs> จากดอกจะเบิ่งหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดดอกแปดดอกเน่าเบิด เอาเป็นเสื้ออยู่นี่เลยเด้อ โอ้ย มาเลาะบ่ฮอดสุดฮอดทาย เดละมือ เน่าทิ่มเบิดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยมันได้เท่านั้นล่ะ ออกเมื่อบัดนี้ โอ้ยเมื่อย เมื่อยย่าง เจอหมู่หนึ่งก็เน่าซ้ำพี่น้องเอ้ย เจอหมู่เฮ็ดหมู่เดียวนะก็เน่าอิเละเพะพะเบิดละ คันบ่เน่าได้อยู่ดอก มันก็เน่าจนเละไปละ โพดได้ได้ได้เฮ็ดก็ได้ บอกก็บ่บอก มาจนเน่าแล้ว เฮ็ดแล้วบ่บอกเดียวเลยจ้ะ ว้าว ย่างเมื่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไปเมื่อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดได้หอนหยังละ ได้ซ้ำนี้ เฮ็ดสองดอก ได้เฮ็ดสองดอกเมื่อแกงใส่หน่อไม้นะคะ เอาพี่น้องเอาลากันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ลาเมื่อได้บัดนี้เมื่อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้บัดนี้แกงหน่อไม้ได้บัดนี้ บ่ได้เฮ็ดไปใส่แกงหน่อไม้ซ้ำพี่น้องเอ้ย เมื่อหา อย่านางมาใส่แกงหน่อไม้ได้บัดนี้ เบิ่งเฮ็ดพี่สั่งออกมานี่เต็มเลยนี่ มันบ่แม่นเฮ็ดกินได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยัง บ่ฮู้แล้วเฮาก็เมื่อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้น้องโบหน่อยเด้อ เป็นกำลังใจให้น้องโบทำต่อเลยเด้อค่ะทำคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องที่ฮักที่เคารพที่รักที่คิดถึงนะจ๊ะ ทั่วประเทศเลยจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า โอ้ยหน้าดำ